สวัสดีค่ะ พี่อ้อยมารีวิว ข้าว นะคะ ข้าวห้าร้อยกรัมจำนวนหนึ่งถุงนะคะ เขาบอกว่าคละชนิดนะคะ พี่อ้อยก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าตัวเนี้ย ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ลูกสั่งมาให้ทานนะคะ มาดูกันข้างในเป็นยังไง สั่งมา สามถุงเลยนะคะ สามถุงก็คือ อ่าประมาณหนึ่งถังเนาะ เพราะว่า ถุงหนึ่งห้าห้าร้อย กรัมนะคะ มีแถมด้วยอ่ะ <laughs> นะพี่อ้อยขอเอาออกก่อนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะ เขาส่งเขาใส่ลังมาสองใบนะคะ สั่งข้าวไปสามถุง ใส่ลังมาสองใบ อีกลังหนึ่ง อีกลังหนึ่งสองถุง แล้วก็อีกลังหนึ่งถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็มี ข้าวแถมมาอีกหนึ่งถุงนะคะ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนาะเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกมาเนาะว่าเป็นข้าว ชนิดไหนนะคะ แต่เป็นข้าวหอมอะแน่นอนนะคะ น่าจะเป็นแบบเดียวกันเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นข้าวกอขอนะคะ เป็นข้าวกอขอ พี่อ้อยไม่แน่ใจว่าว่าในห้างที่เราเคยไปซื้อของอ่ะเขาจะมีขายหรือเปล่าเนาะเพราะว่าไปไม่เคยดูเลยนะคะ ก็จะไปซื้อแต่ข้าวหอมข้าวหอมนะคะ ไม่เคยซื้อข้าวตัวนี้เนาะ แล้วตอนนี้ลูกบอกว่าอ่าจะให้พี่อ้อยเปลี่ยนเปลี่ยนข้าวเนาะจะได้ทานแบบสบายใจไม่ต้องกังวลนะคะ จริงๆตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวอะไรของพี่อ้อยก็ยังมีอยู่เนาะแต่เราก็ไม่มีโอกาสได้หุงเพราะว่า ข้าวเวลาทำขึ้นมาทีก็ทานไม่กี่คน เหลือเราก็เสียดายก็เก็บเข้าตู้เย็นเนาะพี่อ้อยลูกก็เลยบอกว่าสั่งตัวนี้มาละกันเนาะเวลาทานจะได้ทานด้วยกันนะคะเป็นข้าวกอขอนะคะข้าวกอขอสี่สามนะคะ เขาบอกว่า ชนิดน้ำตาล ต่ำนะคะ พี่อ้อยพี่อ้อยเคยไปทานนะคะที่บ้านน้องนกเนาะบ้านน้องนกนพวรรณอ่าเราก็ทานไม่ออกหรอกว่าตัวไหนเป็นข้าวอะไรเนาะเราก็คิดว่าเป็นข้าวหอมปกติธรรมดาน้องบอกไม่น้องน้องใช้ข้าวกอขอหุง นะคะนี่ครั้งแรกนะคะที่สั่งมาเป็นล่ำเป็นสันทานจริงๆจังๆนะคะ เป็นข้าวสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนาะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องน้องซี ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ